รับรองค่ะ ฝั่งนี้กินทั้งนั้นดูจากสภาพ โดนกินเรียก
จริงค่ะ
ก็พี่ดูอะโดนกินแน่เราอะชนะ ว่าไง
แม่ว่าไงแม่ว่าไง
กินแล้วไม่กินอีกค่ะ
เชื่อแม่เชื่อ
อิ่มแล้ว
เชื่อแม่อ๋อ
เชื่อแม่เพราะแม่จะพาทุกคน
ไปกิน
อย่าเลย
ไอ้น้
บิ๊กแอดค่ะ
บิ๊ก
ำเออบิ๊กแอบิ๊กแอ
ค่ะ โอ้ยโบจอย
มัน
ไม่ใช่
ชัยชัยนาทาวน์ชัยนาทาวน์
ชัยนาทาวน์
อะไรอ่ะชัยนาทาว
ไม่ใช่เหรอ
ผิดแล้วมันต้องไปต่อแล้ว
เอ้าก็ตอบ
บี ทู บี
บี ทู บี
บี ทู บี
เอ้ามันมันตอบผิดมันตอบซ้ำไม่ได้เหรอ
วงอะไรวะ
คิดก่อน
อ่า ยู เอส ที
ไอ
ยู เอส ที
เออ ยู เอส ที จะตอบว่า ยู โฟ
ไดโนฟิน
เออ
ไม่ไม่
เกลลี่เบอรี่
เออรอดแล้ว
เจ๋งโอ้อันนี้ไม่รู้กามิกาเซ่เอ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 
เขื่อนเคโอติก
เออ
ธนพลอะไรอ่ะ
ไม่ใช่พี่ป๊อตอ่ะ
ป๊อตอ่ะป๊อตอ่ะ
ป๊อตโมเดิร์นด็อก
เออ
ชื่อวง
อ่าแทททูคัลเลอร์ไม่ใช่
อันนี้แค่
พาราดอกพาราดอกพาราดอก
เก่งจังอะไรพี่โตอ่ะพี่โต
ซีรีส์ฟู
อ้าวใช่
โบจอย
โบจอย
จริงอันเนี้ย
ใช่
ชื่อวงชื่อวง
ชื่อวงอะไร
เอาก็พี่ก็บอกเอาชื่อนักร้องก็ได้อ่ะ
อันนี้เอกมีเอกอะมีเอกข้างล่าง
ยู เอ ที ยู เอ ที
อะไรเมื่อกี้
ยู เอช ยู เอช ยู เอช
อันนี้
อันนี้
ตอนนี้
ซาต้า
เออใช่ไหม
เอ
กระแตอาสยาม
เออโฟร์โมด
คริสติน่าติน่าติน่าพี่ติน่า
ลานาคามิน
เออ
คาทิยาอิงลิช
รอดแล้วล่ะอันเนี้ย
แคทริยามาลาสี
ไม่ใช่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 
เร็ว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 
จิ้งหรีดขาวจิ้งหรีดขาวจิ้งหรีดขาวอันนี้คู่แฝดอ่ะคู่แฝดอ่ะเออ
ฟันดี้ฟันเดนใครอ่ะ
เจสันยัง
ใช่เจสันยัง
เก่ง
เจอาวอย
พี่ใช่หรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ไอ้ไอ้เนี่ยสามสาวโบโบ
โบโบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เจนุ่นโบเหรอไม่ใช่อะไรอ่ะอ่ะเปลี่ยนเมื่อกี้เมื่อกี้อะไร
โบอะไรวะ
อันนี้บอยสเกล
เออบอยส
เก่งมากเลย
อันนี้อันนี้ใครวะไม่รู้จัก
ติ๊กชิโร่อ่ะคนหนึ่งอ่ะ
ใช่เหรอพี่
ใช่
อันนี้ใครอ่ะไม่รู้
อันเนี้ย
เก่ามากเลย
ไม่รู้จักค่ะคนนี้ค่ะโอ้อันนี้ไอ้นี่ไง
อันนั้นอันวา
อันนั้นใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครอ่ะ
อันนั้นอันนั้นกับ
เออชื่ออะไรอ่ะ
โอ๊ยยายาหญิง
เออยายาหญิงเมื่อกี้ชื่ออะไรไม่รู้ต้องดูใครเนี่ย
แอนแอนทิติมา
อะไรแอนแอนแอนทิติมากับ
ทิติมา
ชื่อชื่อวง
คู่แฝดอะคู่แฝดอะอะไรแก๊งแก๊งวะ
เขาบอกมันชื่อว่า
นิโค
นิโคทาริโอ
บิ๊กแอด
สุดยอด
ไชน่าดอ
ดี
ดี ทูบี
ทูบี
ไม่รู้จัก
พี่ก็
ผ่าน
เดี๋ยวที่พี่ก็คิดก่อนมันยังไม่หมดเวลา
ไอคิดได้เอ้ยเวลาโอเควงอะไรวะ
ไม่รู้จักไม่รู้จัก ขอดูก่อน
หนูต้องรู้ดิ
เอโดฟิน
เออ
สุดยอด
บอลลี่บอลลี่
สุดยอด
เคโอติก
สุดยอด
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
โมเดิร์นด็อก
ว้าวว้าว
พาราดอก
สุดยอด
ใครวะ
ไม่รู้
สมายบัฟฟาโล
โอ้สุดยอดเลยพี่ก้อ
สมายบัฟฟาโล
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ซิลเลอร์ฟู
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่
อ่า
ไม่ตอบ
แซมคิงดอม
เออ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 ใช่ใช่
แซมคิงดอม
ใครวะเอกกี้อะค่ะพี่ก็
เอออะไรวะ
อะไรอ่ะ <laughs> พี่ก็ต้องสู้นะ
อะไรวะ ทีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ
<laughs> หนูไม่รู้เรื่องเลยหนูไม่รู้เรื่องเลยหนูไม่รู้เรื่องเลย ใครอ่ะ
ซาซ่า
เออ
กระแต
นัดเก่งมากเลย
โฟมอส ใครวะ
คริสติน่า
ขอเป็น action แล้วกัน
เอ่อลานา
ไม่รู้จัก
โอ้ใช่ใช่
คริสติน่าเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่แคท
แคทริยา
แคทริยาใช่
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
คนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
นักร้องลูกทุ่งป่ะ
เดี๋ยวนะ
ทุ่งลูกทุ่ง
ลูกทุ่งใช่
ลูกทุ่ง
โอ้ยคนนั้น
ลูกทุ่ง
จิ้งหรีดจิ้งหรีดวงเทวันจิ้งหรีดขาววงเทวัน
จิ้งหรีดขาวถูก
ไม่รู้จักเออ
ขวัญฝันดีฝันเด่น
ปันที่บันเด่นใช่
ใครวะ
อันนี้
อะไรนั่นน่ะ
ไม่รู้จัก
เจสันยาวไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ได้พี่ก้อ
ไม่รู้จัก
ผ่านไปเถอะ เจอาบอย
โอ้ย โอ้ยเจ็บ
ใครอะใครอะจ๊ะ
อันนี้เดี๋ยวนะ
นั่นนั่นบุ๋มเหรอไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่เจนนุ่นโบ
สาวสาวสาว
ไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่สาวสาว
ตาตาตาไม่ใช่
อันนี้บอยสเกล
โอ้ย รักไอ้นั่นเอ้ยถูก
ไอ้ สุดยอด
บอยไม่รู้จัก
อันนี้ไม่ใช่
ไอ้นี่ก็ไม่รู้จัก มีดีที่ไม่เต้น วันมีดีที่ไม่เต้นไม่รู้จัก
อืม
ใครเนี่ย
ไม่ครับเลยเนี่ยไม่รู้จักไม่รู้จัก
พี่ก็ ได้ไหมนัด
ไม่รู้จักเหมือนกัน
พี่ก็ไม่รู้จัก <laughs> พี่ไม่รู้จักใครเลยตั้งแต่ออกมา
เฮ้ย
เออ
ไอ้นั่นน่ะพี่ก็
ใครคะใคร
พี่ก็นึกออกใช่ไหม
เดี๋ยว โอ้ย
ยังมีเวลาพี่ก็
หลุยส์สกอตอะ
เออหลุยหลุย
ไม่ใช่
โอ้ยส โอ้ยอันนี้ไม่น่าพลาดเลยอันนี้น้องหญิง
อืม
ยาย่าหญิง
เออยายาหญิง
อ่าถูกต้องค่ะ อันนี้ไม่รู้เลย
ซิตี้แก๊งใครวะ
แก๊ง
ซิตี้แก๊ง
แก๊ง
ซิตี้แก๊ง
ไม่ใช่
อลิส
ใครเนี่ย
เออนิโคลทิริโอ
นิโค
นิโคล เย้เก่งมากเลยเราต้องชนะแน่เลยอ่ะ
นุกสุธิดา โบสุ
โบสุนิตา
ใช่
บัวชมพูฟอร์ด
ใช่
เก่งมาก ไม่ตอบเลย
พี่น้อง
อยากจะมี ยู เอฟ โอ อ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เพลงเนี้ยขวัญเต้นด้วยเต้นงานโรงเรียน จำได้อยู่
ใช่
มีน้ำทิพย์
อ่า
เบอร์รี่เบอร์รี่
โบะไม่ไม่ไบโอนี่
เออไบโอเนียเนี่ยเบอร์รี่เหมือนกันนะ
ปานธนพร
ปานธนพล
ปีเตอร์คอป
ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
พี่โป้งปะ
ฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
ฟิล์มฟิล์ม
ฟิล์ม ที่ทำคุณ
ฟิล์มรัฐภูมิมอส
มอสมอส
มอส
ปฏิภาณเนาะถูกไหม อุ้ยเดี๋ยวคนนี้
ใครวะ ใครอ่ะ
เขาทำท่าอะไรอ่ะ
อ๋ออีโมเมโมเมอ้าวตอบถูกทานทานทาน
ยิ่งยง ยิ่งยง
ทานดิโมเมอ่ะ
ยิ่งยงยอดบัวงามยิ่งยงยอดบัวงาม
มันตอบตอนที่กดกิ่งพอดีเลย
ยิ่งยง
อ่ายุ้ยยุ้ยยุ้ยอ่ายุ้ยยุ้ยยุ้ยญาติเยอะอืม
ยุยาเยอะ ยุยาเยอะ คนนั้น
ลิเดีย
ลิลิเดียเออ
ออย ออย
ลิฟกับออยอ่ะ
ลิสกับ
เออ
วงอะไรอ่ะ
ออย
เรียกว่าออยอะ
เต๋าสมชายเข็มกัด
ไม่ใช่ไม่ใช่เต๋า
ใช่
ใช่ใช่สิแต่คนเนี้ยใคร
คนนี้ใคร ใครอ่ะ
ไม่ทัน
หมอลำ
ไม่ทัน
หมอลำแม่เป็นหมอลำ
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า
หมอลำวงปล่อยไม่รู้อะ
บัวบัวแม่บัวอะไรบัวบัวอะไรบัวผันบัวผัน
บัวสีบัว บัวผันเออเออบัวผัน
เออบัวผันนั่นน่ะ อันนี้ใครวะอันนี้ไม่รู้จัก
อ่า
อ่าไม่ใช่มีอะไรมิ
กระแตเหรอ
ไม่ใช่
วมิว
อันนี้ไม่รู้จักเลย
เอ่อ
ใครอ่ะ
นักร้องลูกทุ่งไม่รู้จำ
ยากอ่ะ
อัศนีวสันต์
ชื่อไม่ได้
อ่า
อืม
ใครอ่ะ
พี่แอมพี่แอมสวรักษ์ค่ะ
แอมสวรักษ์
พี่
พี่เจเจตริน
เจ
เออใช่
เจติน
จอยบอย
โจยบอย
เออ คนนี้ใครอ่ะ
ดังพันกร
อุ้ย
เออโดมปกรณ์
อุ้ยเธอรู้
โดมปกรณ์ลำ
ลำ
เธอรู้มากเลยอ่ะ
ใครนะ
ตองพระคารมัย
โอ้ย
ต่ายอรไทย
นี่มัน ไม่ใช่ตั๊กแตนชลดา
เออตาย ใช่ตัก
ตายอรไทยเหรอ
และถือว่าผิดเพราะตอบแต่อรไทยมาแล้ว
จัก
แม่ขอโทษ
อ๋อ
ก็จะไม่ปรึกษาเลยอ่ะ
เอ้ย ทาทายัง
ทาทายังทาทายัง
นัทมีเลีย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอเนี่ยที่ที่
คนเนี้ย เอ่อ
ชื่ออะไรนะ นาวินต้าปะ
ใช่ค่ะนาวินต้า
นาวินตา
คิดว่า
หนูไปแพ้คนนึงอ่ะ
เอ่อนุก
นุกนุกเออ
นุกสุธิดา
<laughs> เหมือนจะรู้เหมือนจะรู้ ปามปามไหม
โบ
หนูไม่เห็นอะ
โบเหรอ
โบโบโบ
โบ
โบสุนิตา
เออโบสุนิตา
โบ ไอ้นั้นพิงพิงอ่ะ
ไม่ใช่ชื่ออะไรนะจ๊ะบัวอะไรนั่นน่ะ
ไอ้
เออนั่นแหละ
เออโบชมพูฟอร์ด
บัวชมพูฟอร์ด
บัวชมพูฟอร์ด เออ
ไอ้สองพี่น้องอ่ะ
อันนี้ไม่รู้จัก
สองพี่น้องอ่ะ
อืมไม่รู้จักเหมือนกันคนนี้ก็
หนูก็ไม่รู้จัก
เออไปเถอะ
คนนั้นนะคะนางเอกช่องวันอะ
นางเอกช่องวันใช่ใช่เออวี
บีน้ำทิพย์
บีน้ำทิพย์
น้ำทิพย์
<laughs> ตามเพื่อน
ใครเอ่ยนาตานา
ไม่รู้ พี่ก้อพี่ก้อพี่ก้อนึกได้อยู่
ตายา ใช่โอมมันลึกกึกกึ๋ยไหมอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ปาน
คนนี้ไงปานธนา
ปานธนพร
ปานธนพร
พร
โอ้ยที่ร้องเพลงกันเมื่อกี้เจ้าทูอยู่ไหนแรปเตอร์เอ๊ะแรปเตอร์อยู่ไหนอะเขาชื่ออะไร
โรเบิร์ตโรเบิร์ตโน่ไม่ใช่
ปีเตอร์คอป
ปีเตอร์คอป
เออ คนนี้ไม่ใช่
มองไม่เห็นอะฟิล์มป่ะฟิล์ม
เฮ้ย
ฟิล์มฟิล์มรัฐ
ฟิล์มฟิล์มฟิล์มรัฐ
รัฐภูมิ
ภูมิ
ภูมิ
มอส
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 ปฏิภาณ
มอสปฏิภาณใช่
ปฏิภาณ
ใครเอ่ย
อันนี้น้องโมเม
ใครอ่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
อ่าฮะ
ยิ่งยงยอด
ยิ่งยงยอดบัวงาม
ยิ่งยงยอดบัวงาม
อันนี้ยุยาเยอะ
กำลังจะบอกพี่ก็
เฮ้ย
ลีเดีย
เออเฮ้อเออจำได้ด้วย
อ๋อ
ลิปออย
ลิปกับออย
อันนี้วอย
ฮะ
บอยวอยคนเดียว เจ อาร์ วอยไม่ใช่เหรอ อ๋อ
ใคร
เต๋าอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครอะใครอะ
หนูจะตอบเลยว่าเต๋าสมชายอ่ะ
ใครอะ
ไม่ใช่
นักร้องลูกทุ่งใช่ไหมจ๊ะ
สาย เหลา
คนนั้นน่ะรู้จักอะ
ลำลำใช่อะไรนะ
นักร้องลูกทุ่งผู้หญิงเขาชื่ออะไรนะ
ไม่รู้เลย
นึกชื่อไม่ออกแต่ตอนเนี้ย
อัศนีวสันต์
อาสนีวสันต์
อัศนีอืม
พี่แอม
คนนี้ใคร
เจเจตรินวัฒนศิลป์
โอ้โหหนุ่มโหหนุ่มมากเลยอะไอ้นี้
ไอ้นี่รู้จัก
อ่ะโจอี้บอย
โจอี้บอย
เออ เรียกสกินเลย
ดังดังดังพันกร
ใครวะ
ดังพันกร
ดังพันกร
โดมปกรณ์ลาม
โดมปกรณ์ ลำ
เออ ชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรนะ
ดารา
กินข้าวด้วยกันไหมอ่ะ
ที่ชื่อ
เตยเตย
ไม่ต้องตอบภาษาใหม่
เออตอง
แง่ถูกต้อง
รู้ว่าตะกแตนชลดา
อันนี้เออใช่
รู้มันขึ้นต่อเต่า
ทาทายัง
เอ้
โอ้
ย
ใช่ไหม นันมีเลีย
นันมีเลีย
นัทมีเรีย
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะพี่ชาย
เอ่อ ดร ดรต้านาวินต้า
เขาชื่อเออนาวินต้า
ตายเกม
ทุกคนมั่นใจนะ
ใจพี่
อ่ะ
คนละสามชิ้นไปเลยจบ
ฮะ
สาม
เออสามไปเลยกลัวอะไร
อ่า
กลัวอะไรแค่มาละ
แค่มาละ
โอเคโอเค
โอเคเฉลยดีกว่า
เฉลยเลย
แทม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 
ทีมพี่หน่อยค่ะ
เป็นไงล่ะมั่นใจ
เฮ้ยเราแพ้จริงๆเหรอ
บอกแล้วว่า
คนละสามชิ้นค่ะ
คนละ คนละสามชิ้นค่ะ
กิน
บอกแล้วพี่หน่อยทีมเราไม่แพ้หรอก
ดีกินแล้วสุขภาพดี
กินเร็ว
กอบโกเก่งมากสามชิ้น
อุ้ยทำไมไม่ได้กินน้ำสับวรสวะ
เออ
พี่ไม่กดดันนะ
กินเหม็นเขียว
พี่ไม่กดดันกินได้ก็กิน
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ
กินเหม็นเขียวนิดเดียว
ขมมากเลยอ่ะ
เอาอ่อนให้เลยอ่ะอ่ะ
ไอ้ย่า
คนละชิ้นนะ
มันขม
โอ้ยมันมันเป็นยา
แต่
มันเป็นยา
แต่มันต้องหมดนะ
อ่ะอ่ะอ่อนให้อ่อนให้
ยัดเข้าไปสิ
กึ้งไปเลยกึ้งไปเลย
เออขึ้นไปเลยเออ
แค่นั้นแหละ
เก่งมาก